Fortuner เข้าใหม่ 2 คันครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ไมล์90,000 คันนี้ไมล์100,000 ราคาก็ต่างกัน10,000ด้วยนะครับ ทั้ง 2 คันนี้คือ Toyota Fortuner 2.4 Leader V รถปี 2022 นะครับ ย้ำอีกครั้ง คันนี้เลขไมล์90,000 นะครับ ส่วนคันนี้เลขไมล์100,000 นะครับ ราคาเปิดตัว 1,560,000 วันนี้เป็นมือ 2 ครับ คันนี้ 1,79,000 คันนี้ 1,89,000 ไม่ต่างกัน 10,000 ราคาเลยต่างกัน 10,000 นะครับ ทั้ง 2 คันนี้ผมแจ้งก่อน คันนี้ได้ยางปี 2025 นะครับ ส่วนคันนี้ได้ยางปลายปี 2024 ครับ เดี๋ยวผมพามาชมทีละคันเลยว่าแต่ละคันสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Toyota Fortuner Leader เนี่ย ทั้งสองคันนี้เนี่ยมีกล้องรอบคันด้วยนะครับต้องบอกว่า Entertainment ภายในเนี่ยก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออะไรได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะฮะเรามาเริ่มต้นทางฝั่งนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับตามผมมาดูนะครับด้านหน้านะครับ อันเนี้ยไฟหน้าสเปคเหมือนกันเลยก็คือจะเป็น bi-beam LED นะครับ โคมไฟขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ เราดูเรื่องความขาวใสนะ อันนี้สำคัญกว่านะครับคุณผู้ชมอันนี้กล้องหน้ารถอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยนะครับ เราจะไล่ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าภายในยังไม่ถูกล้างเลย แต่ว่าฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยดี ผมจะพามาดูตรงนี้ ฝุ่นเยอะๆอย่างนี้ต้องมาดูตรงนี้ครับ รอยต่อเครื่องยนต์ดูว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือไม่ ไม่มีเลยนะครับ มีแต่ฝุ่นนะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้ดูเลยครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะขันไขนะครับ ด้านข้างเห็นไหมสติ๊กเกอร์กันกระแทกแล้วก็อาร์คนะครับ ดูฝั่งนู้นต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่น็อตนะ แล้วก็ดูด้านหน้านี่ครับ เห็นไหมครับ อาคมๆนะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับ แล้วก็ดู marker ตรงนี้ mark L คมๆนะครับ ลูกศรฝั่งนี้บ้างครับ mark R โอเคนะครับ มาดูต่อกันนะครับ กล้องนะครับที่ด้านข้างจะอยู่ใต้กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Leader เนี่ยจะมี BSM นะ Blind Spot Messenger นะครับ อยู่ทางกระจกมองข้างด้วยนะครับ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ บันไดเสริมข้างมีมาให้นะครับ นี่นะครับ roof rack ย้ำอีกครั้ง ยางปี 2025 นะครับอ่ะมาดูสภาพภายในกันต่อเลยครับตากล้องเดินมา เดี๋ยวพี่เปิดประตู ดูที่แผงข้างก่อน คันนี้จะโทนดำๆเลยนะครับ กระจกออโต้ทุกบานดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยสวยๆนะ คันนี้ไมล์100,000นะครับ โอเคนะนี่ปุ่มดูกล้องรอบคันนะครับ สภาพเบาะครับดูเลยไม่มีฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ อื่นๆนะครับ นี่ดูกระจกนะครับ มองหลังตัดแสงออโต้หน้าจอแอร์อะไรต่างๆ หัวเกียร์ดูสภาพหัวเกียร์ใกล้ๆนะครับ สภาพหัวเกียร์ยังสวยอยู่เลยนะครับ มีปุ่ม eco ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ โอเค ตามมาต่อที่ประตูบานหลังเลยครับ นี่นะแผงข้างสวยนะไม่มีรอยขนแมวด้วยซ้ำนะครับดูสภาพเบาะ โอเคนะครับ แล้วก็ Fortuner จะมีปลั๊กไฟอยู่ตรงกลางรถนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตามมาต่อเดี๋ยวผมพาดูประตูบานหน้าฝั่งนี้ต่อเลยดีกว่า เฮ้ยดูตำหนินี่เจอตำหนิมีลักยิ้มแต่กล้องในกล้องมันเห็นไหมอะ มีจุดลักยิ้มอะ เห็นเนาะอันนี้น่าจะแบบใช้วิธีแบบเขาเรียกนะสอดเหล็กแล้วก็ดันๆน่าจะช่วยได้นะเดี๋ยวเราส่งให้ช่างประเมินแล้วก็ดูให้นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมคอนโซล สวย ดูสภาพเบาะฝั่งผู้โดยสารครับ สภาพเบาะสวยงามนะครับไม่มีเบาะฉีกขาดไม่มีการยุบตัวเลยนะครับ ต่อเลยแผงข้าง โอเคครับดูสภาพเบาะหลัง ทีนี้ตามมาดูทางด้านท้ายต่อเลยครับ ไฟเบรกดวงที่3ปัดน้ำฝนปกติรถแบบนี้ต้องมีปัดน้ำฝนนะครับเพราะว่า สังเกตนะรถอะไรที่มันเป็นท้ายตัดอย่างนี้เนาะไม่ใช่แบบรถเก๋งรถเก๋งคือเดี๋ยวมันจะมียื่นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีปัดน้ำฝนที่กระจกแต่เนี้ย surface หรือว่าพื้นที่ตัดมันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อฝุ่นมันมากองเพราะว่า aerodynamic จะพัดฝุ่นพัดดินพัดโคลนมากอง ก็ถ้ามัวมากก็ต้องปัดนะครับโอเคเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับกล้องก็มีมาให้นะครับ โอเคครับเปิดฝาท้ายกัน โอเคเบาะก็เป็นพับขึ้นด้านข้างมีพรมกระดุมมาให้เดี๋ยวผมให้ดูสภาพสวยๆเลย ทั้งสองคันนะครับเป็นตัวขับ4แล้วก็อันนี้ Fortuner มีแอร์ราวอยู่แล้วทั้ง3แถวนะครับน็อตฝาท้ายดูต่อเลยน็อตไม่มีแกะขันไขนะครับ ฝั่งนั้นด้วยนะครับ โอเคปิดฝาท้ายกัน ขับ4ทั้งคู่นะ ปุ่มขับ4อยู่ตรงไหนรู้ไหมถ้าเป็นสมัยก่อน Fortuner ยุคแรกเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตรงนี้ Fortuner ยุคแรกจะมีก้านขับ4ตรงนี้เป็นเกียร์4นะอยู่ตรงนี้ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะอันนี้นะครับเกียร์4จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมตัวปรับอยู่นู่น ซึ่ง Fortuner โฉมแรกๆผมแจ้งงี้ มันเป็นขับ4แบบ full time พอมายุคหลัง เขาเรียกว่า สามารถตั้งเป็นขับ2ก็ได้ขับในเมืองใช้งานทุกวันใช้เป็นขับ2เพราะเขาบอกว่าขับ2ประหยัดน้ำมันกว่าขับ4ใช่ไหมโตโยต้าเขาพัฒนาสามารถขับ2ได้ถ้าอยากลุยสามารถขับ4ได้ฝนตกอะไรอยากเกาะถนนขับ4ได้นะครับมาดูคันนี้ต่อสเปคเดียวกันปีเดียวกันไมล์น้อยกว่า 11,000นะครับคันนี้ไมล์ 90,000นะครับโคมไฟหน้าขาวใสเท่ากันทั้งสองฝั่งเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้แต่คันนี้จะได้ยางปลายปี 2024 นะครับกล้องก็มีรอบคันเช่นเดียวกันนะครับขออนุญาตเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ โอเค นะครับมาดูรอยต่อเครื่องยนต์กันนะครับตรงนี้เวลาดู ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะโอเคครับดูน็อตไม่มีแกะขันไขนะครับนี่ดูอาร์คนะครับโอเค ดูน็อตฝั่งนี้ต่อเลยนะครับโอเคนะครับดูต่อเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะขันไขใดๆด้านหน้า mark L ลูกศรแล้วก็ไปดูลูกศรแล้วก็ mark R โอเคนะครับด้านหน้าฝากระโปรง R คมๆ โอเคนะแต่ก็ต้องล้างทำความสะอาดห้องเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ ตามมาดูกันต่อเลยครับ กล้องเหมือนกันนะครับอยู่ใต้นี้แล้วก็มี BSM นะ Blind Spot เช่นเดียวกันด้ามจับประตูเป็น keyless มี roof rack มีบันไดเสริมข้างคือต้องบอกว่าบันไดเสริมข้างเวลาก้าวขึ้นรถอ่ะก็สามารถก้าวอย่างนี้ ขึ้นทางด้านขวาเนาะเอาขวานำนะ ขวานำนี่นะครับเปิดปุ๊บเอาขวานำแล้วก็เอาซ้ายก้าวขึ้นเลยเนาะง่ายๆนะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าขึ้นซ้ายก็เอาซ้ายนำได้นะครับแล้วก็ก้าวขวาขึ้นไปนั่งนะครับมาดูสภาพภายในกัน แผงข้าง โทนก็เน้นดำเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ มี cruise control เนาะ paddle shift ก็มีนี่ปุ่ม push start ปุ่มเปิดกล้องดูสภาพเบาะครับเบาะไม่มีสภาพชำรุดใดๆเลยนะครับสภาพสวยงามสมบูรณ์ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าดูภายใน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้หัวเกียร์สภาพหัวเกียร์สวยๆหน้าจอแอร์ต่างๆปุ่มอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ดูเบาะหลังกันต่อเลยนี่นะครับ ปัดฝุ่นหน่อยนะครับ สวยงามดูเบาะต่อ และเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีปลั๊กไฟด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นเนาะ ปุ่มปรับแอร์อยู่ข้างบนตรงนี้นะอยู่ข้างๆไฟด้านบนนะครับตามผมมาต่อเลยนะครับ ตามมาเลยประตูบานหน้าฝั่งผู้โดยสารเปิดออกมาให้ชมกัน สภาพคอนโซล นะ ขอดูเบาะหน้าหน่อยฝั่งผู้โดยสารสภาพเบาะสวยงามนะครับไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการฉีกขาดเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดประตูบานนี้ต่อเลยนะครับ นี่คือทั้งสองคันยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะ ดูเบาะนะครับเห็นไหมครับเบาะหนังสวยงามไม่มีฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆนะครับ มาดูทางด้านหลังเหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันเลยมีปัดน้ำฝนมีกล้องล้อไหลอยู่ทั้งคู่นะเห็นไหมล้อไหลอยู่ด้านใต้นะครับ มีทั้งคู่สมัยก่อนมียุคที่ Fortuner ชอบโดนขโมยล้อไหลนะรถที่เอาล้อไหลไปข้างล่างใช่ไหมตอนหลังมีคนเอาโซ่ไปคล้องนะแม่กุญแจไปคล้องนะกลัวโดนขโมยนะตอนนี้เขามีระบบปลดล็อกจากข้างบนนะครับ โอเคกล้องมองหลังมีอยู่แล้วเนาะฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ เปิดขึ้นมา ดูภายในกัน คันนี้ก็มีพรมกระดุมมาให้ครับแต่เวลาดูรถเราต้องดูด้านใต้พรมกระดุมเนาะโอ้โหสภาพพรมสวยงามเลยครับคุณผู้ชมนะครับแอร์ราวดูเพดานทั้งสองคันไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับ และต่อครับน็อตฝาท้ายไม่มีแกะคันไขนะครับ สวยงามเลยนะครับ ปิดฝาท้าย คุณว่ามันมีระบบ safety ไหมผมจะลองแล้วกัน มีนะ โอเคนะคุณผู้ชม เกิดปิดลงมามีใครอยู่ได้รับอันตรายไหม คือเวลา test safety เดี๋ยวผมจะ test ประมาณนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะปิดลงไปก่อนอ่ะมา test คันนี้ก็ได้ ได้ไม่เสียเวลา safety ต้อง test เปิดด้วยเพราะว่าเกิดไปจอดแล้วมีแท่งปูนใช่ไหมมีแท่งปูนนะ มันมีแท่งปูนอยู่ครับคุณผู้ชมไปจอดแล้วเปิดขึ้นมามันมีแท่งปูน แท่งปูนติดแท่งปูน เห็นไหมมี safety นะคุณผู้ชม โอเคนะ สบายใจได้ สามารถกดปิดระบบไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปสรุปคลิปกันดีกว่า มาแล้วก็มาสรุปกันว่าทั้ง 2 คันนะครับ เป็น Toyota Fortuner 2.4 Leader V ขับเคลื่อน 4 ล้อรถปี 2022 ไมล์ 100,000 นะครับคันนี้ไมล์ 90,000 นะครับ ราคาออกมา 1,560,000 วันนี้เป็นมือ 2 นะครับ คันนี้เหลือเพียงแค่ 179,000 นะครับ คันนี้ 189,000 Fortuner นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ ทนใช้ดีพละกำลังดี แต่ซ่อมถูกมากๆค่า maintenance ถูกมากๆนะครับ ไม่ว่าจะโช้คอะไรเนี่ย ถูกมากเครื่องยนต์เนี่ยการันตีทนแน่นอน เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย คุณไปสังเกตดูพวกรถส่งของอะไรพวกเนี้ยเขาชอบใช้รีโวมันเป็นเครื่องตัวเดียวกัน เขาว่ากันว่าพวกขนส่งเนี่ยใช้กันเป็นหลักล้านโลนะครับ หลักล้านกิโลนะครับ เพราะเขาขนส่งทุกวันอย่างหนักนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ และถ้าใครสนใจทดลองขับ Toyota Fortuner สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกผมมีให้เลือกเยอะนะอ้าวข้างหลังไปไหนแล้ววะออกไปข้างนอกแล้วเหรอ ผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมมี Fortuner หลายสิบคันเลยครับคุณผู้ชม มีตั้งแต่ 2.7 3.0 นะ ใช่ไหมจนมาเป็น 2.4 2.8 มีให้เลือกเยอะ Pajero MU-X มีให้เลือกสรรนะครับ ก็ถ้าอยากทดลองขับสามารถเข้ามาลองกันได้จะได้รู้ feeling นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน และคุณอยู่กับผมปาวิสาโตคาครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ